งานกับเราละ
เดอะมอลล์กับ HLA วันนี้ The Mall Life Store บางกะปินะครับผม
ก็เป็นอีกครั้งที่ได้มามีโอกาสได้มาเดินแบบผมว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเพราะว่า เดินแบบครั้งนี้ค่อนข้างแบบว่ามี blocking เยอะ
อ่า
ประมาณหนึ่งที่ทุกคนก็ทำได้ดี
ใช่เราทำเต็มที่
ใช่ครับ
ทุกงานอยู่แล้วครับฉะนั้นแล้วก็มาประการใดก็
ขอโทษด้วยนะครับที่ผมเดินผิด
เอ้ยไม่มันแบบทุกอย่างมันเกิดการผิดพลาดได้อยู่แล้ว
ไม่แต่ผมมองว่ามันเป็น
ศิลปะเนาะ
มันมองว่าเป็นเรื่องบันเทิงมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอยู่วงการบันเทิง เราต้องสร้างเสียงหัวเราะให้คนดูอะไรเงี้ยครับซึ่งผมก็รู้สึกว่าก็ทำถูกแล้วแหละนะครับ ตอนเล่นไม่มันไม่ควรผิดหรอกครับครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้แต่ละคนก็มาในแต่ละลุคของพี่เนเป็นลุคแบบไหน
ของผมจริงๆตอนเดินแบบจะเป็นลุคแบบว่า casual ครับผมสบายๆใส่ได้ทุกวันนะ
อืม ครับ
ผมเป็นรู้สึกแบบว่าสูงนิดนึงครับผม
เป็นบอสอะค่ะ
เป็นบอสครับเป็นบอส
ครับ คือหลุดมาเลยผมอย่างเงี้ยไม่อยากยืนใกล้อ่ะมันแบบมันหมองอ่ะผมมันหมองอะเลย
นี่ cover เป็นพี่นนทนนท์ครับ
เออ อ่ะแล้วของพี่เป็นอะไร
ผมเป็น
นักศึกษาจบใหม่เพิ่งเข้าออฟฟิศอะไร
นักศึกษาดีไซเนอร์
เออ
ใช่เป็น feel นั้นวันนี้
ลักกี้ฮะ
ของผมก็เป็น feel earth tone อะไรอย่างงี้เป็นแบบขาสั้นแบบ summer หน้าร้อนเสื้อเชิ้ตแล้วก็มีเสื้อแบบเอ้ยเผื่อใส่เชิ้ตแล้วเอ้ยเดี๋ยวกลัวดำแดดอาจจะมีเสื้อมาคลุมหน่อย
อาปาปะคะ
ครับ ผมเป็น feel summer ครับวันนี้เที่ยวทะเล
อ่า
ชิล
ครับผม
แล้วก็เปลี่ยนมาอีกหนึ่ง
ครับ
เป็นยังไงบ้างอันนี้คือแบบเราเลือกกันเองด้วยหรือเปล่าหรือว่ามีผู้ชายด้วย
ไม่มีพี่สไตลิสต์ช่วยเลือก
นี่สไตลิสต์ช่วยเลือกกันจัดให้ครับ
แต่ว่าก็สำคัญที่สุดคือเอาที่เต้นได้เพราะว่าอาจจะนี้มันต้องเต้น
ใช่
เป็นไงเสื้อผ้า
คือกางเกงมันยืดมาก
ก็ใส่สบายนะครับเนี่ยผมเต้นได้ขนาดผมเต้นแรงแล้วเสื้อผ้ายังไม่ขาดเลยครับ
ก็ ถ้าอย่างตอนเราโชว์เราก็เต้นกันเต็มที่อยู่ครับผมก็เสื้อผ้าก็ยังแบบยังดูสวยอยู่เลย
ครับ
ลักกี้ตี
พี่สั่งยังไง
ลังกาได้สบายมากแล้วก็แบบ casual แล้วดูดีด้วย
พี่สั่ง งั้นให้ใครพูดเลยอะฝากให้แบบแฟนมาที่ให้เราติดกระบอก
อืมสำหรับหนุ่มนักช็อปอย่างพี่จังครับ
ครับผมก็เรียนเชิญทุกคนนะครับมาที่ HLA ที่ The Mall Life Store บางกะปินะครับผมก็จริงๆช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์เนาะก็จะมีคอลเลคชันซัมเมอร์ให้ทุกคนได้เลือกใช้กันมากมายเลยครับผมก็มาเลือกกันได้มาช็อปกันได้ครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
อืม ครับ
ในวันนี้แฟนๆมาแบบว่าเสียงสนั่นห้างให้ระเบิด
ห้างแพ้ระเบิด
อ่าให้ระเบิดเลยเนาะวันนี้
ดีใจครับดีใจมาก
ครับ
อันนี้พื้นที่เต้นก็เยอะเลยนะ
เยอะมากเลยแหละครับผมว่าเวทีใหญ่มากเลยแหละวันเนี้ย
ผมส่งกับ PERSES ไหมผมอยู่แล้วล่ะ
มาสม
คือเวทีแบบเหมาะกับแบบช่วง summer ของทางเดอะมอลล์มาก
เสียดายน่าจะเอาวงดนตรีมาด้วย
เล่นวงเลยเหรอ
ใช่ก็ดูดิเวทีใหญ่ขนาดเนี้ยต้องเอาวงมาแหละ
ชุดใหญ่ แต่ดีนะเวทีใหญ่เล่นสบาย
ๆใช่
ใช่ครับน้องปาล์มถูกต้องที่สุดเลยครับ
แต่ว่าช่วงนี้ทุกคนก็แบบงานแน่นงานตั้งแต่ต้นปีมาคือเป็นงานแบบว่ากันตลอด
โห
แล้วก็แบบมีหลากหลายรูปแบบให้แฟนๆได้แบบว่าไปชมในแต่ละครั้ง
เยอะเลย อืม
ครับผม
อ่ะเป็นยังไงรอบนี้
ครับก็ดีใจที่ยังมีงานอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วก็ยังมีมาได้อีกเรื่อยๆนะฮะสามารถติดต่อทางพี่ป๋องได้นะครับผมผู้จัดการพวกเรานะครับผม แล้วก็
แต่ แต่ว่าช่วงเนี้ยคุณได้ทำงานแบบในแบบหมายถึงว่าได้ไปโชว์ในหลายที่เมื่อก่อนแบบอาจจะโชว์แค่ในห้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็มีแบบได้ลงไปแบบเล่นตามร้านตามอะไรอย่างเงี้ยมันแบบที่แต่ละที่มันแตกต่างกัน
คิดว่าแฟน
แต่ผมว่าแตกต่างมากๆแบบว่าขนาดตัวห้างเองแต่ละห้างก็ยังแบบมีความแตกต่างกันอยู่ที่แบบว่า
อืม
sizing เวทีด้วยแล้วก็เหมือนแบบ
อืม
ๆรูปแบบงานด้วยเนาะ
ความ รูปแบบงานเวลาก็เกี่ยวเหมือนกันนะคะบางทีแบบอะอย่างที่เราล่าสุดเราไปที่เกสต์เฮาส์มาอะไรเงี้ยก็จะเป็นอีก feel หนึ่งที่แบบทุกคนคือว้าวเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหรือถ้าเป็นช่วงนี้ทุกคนก็จะเหมือนแบบเน้นแบบว่าอ่ะมา
อืม
fan chant วันนี้ก็ถ่าย fancam อะไรอย่างเงี้ยงาน fest ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งใช่
พี่เนยเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็เป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับที่เราได้ไปในแบบหลาย ๆ ที่หลาย ๆ รูปแบบอะไรอย่างเงี้ยก็เก็บประสบการณ์ครับถือว่าเก็บเยียกี้
ชีวิต
ตามคิดยังไงที่เขาบอกว่าเวลา PERSES ไปโชว์ตามร้านอะไรเงี้ยมันจะแบบไม่เหมือน โชว์ในห้าง มันจะเต้น
ไม่อะ
ซอยกว่าเดิมเหรอ
ก็ไม่นะก็ หรือเปล่า แต่ที่จริงมันก็จอยกว่าเดิมเพราะว่า
ก็จอยกว่าเดิมแหละ อืม
ผมคิดว่า อาจจะมีแบบบางช่วงที่แบบพื้นที่เต้นมันอาจจะเต้นไม่ค่อยได้แล้วก็อาจจะมีคลายท่าบ้างอย่างเงี้ยก็จะ
อืม
feel เรื่อยๆอย่างงี้แบบ
อ๋อ แต่ว่าแฟนคลับเต้นสู้เราด้วยหรือเปล่าเลยต้องแบบสู้กันหนัก
เรื่อยๆก็มีส่วนบ้างครับแฟนคลับก็
อืม
cheer up ด้วยครับแบบเฮ้ยเต้นเต้นเต้นแล้วก็แบบ อ๋อเชียร์มาแล้วแล้วก็จัดเต็มครับ
ครับ
ๆแล้วเราจริงๆเราเป็นยังไงเวลาแบบไปโชว์ตามร้าน
ผมชอบชอบอยู่แล้วครับเพราะว่าบรรยากาศมันพาไปอะไรเงี้ยเพราะว่ามันสนุก
พาไปไหน
อะ
พาไปไหน
ก็พาไปสนุกครับพาไปจอยกันพาไปเต้นกันไปมันกันอะไรเงี้ย
เออ เออแล้วเราได้เห็นแบบแฟนคลับเต้นสู้เราเราทำไง
ซึ่งผม ก็สนุกผมก็เต้นกลับอะครับเออแต่ว่าก็จะคนละ feel กับเวลาขึ้นเวทีใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะ อาจจะ เริ่มแบบ รับน้อยลงอะไรเงี้ยครับใช่อืม
เกี่ยวกับเพราะว่าตอนนี้กำลังจะทำแบบนี้ไปหรือเปล่า
ก็อาจจะด้วย
อาจจะด้วย
อ่าไหนๆก็พูดแล้วเอายังไง
ใช่
One Shot
ครับ
one shot อืม
แม่คะ
One Shot เพลงนี้ซิงเกิลใหม่ของพวกเราอ่ะ
ใช่แล้วฮะ
ซึ่งเพลงนี้นะครับก็ได้พิกซี่มา featuring ด้วยใช่เป็นแบบว่าหนึ่งกำลังสำคัญ
อืม
<laughs> สำหรับเพลงนี้เลยนะครับก็
อืม
คือเพลงนี้เนี่ยที่กับ PERSES เนี่ยร้องกันแบบครึ่งๆเลยนะครับแบบร้องเยอะมากแล้วก็ใน MV เนี่ยอยากให้ติดตามมากๆเพราะว่ามันจะมีเรื่องราว story ที่แบบว่าเอ้ยเป็นแบบความแบบ art art สวยๆอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนติดตามกันครับ
ดูจากแบบสีสันที่แบบออกมาแสดงว่ามันแบบความน่ารักสดใสด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเรามีที่
อื
ใช่
ก็
ม
ครับ
จะมาเป็น mood แบบว่า pool party summer summer อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ความน่ารักคล้ายๆน่ารักน้อยลงหน่อยหรือว่าแบบความแตกต่าง
ไม่
ผมว่าสดใสกว่า
ผมว่าคนละ
เออ
เป็น feel แบบว่า อะละ feel ไม่ตรงกันแล้วแต่ <laughs> เอาเป็น feel
จริงจริงต้องไม่ต่างกันนะ
ทำไมทำไมทำไม
เราไปถ่ายมาด้วยกัน
ไม่
ทำไมทำไม
มันสดใสก่อนเหรอ
สดใสกว่าปะ
ผมว่ามัน
เขาบอกพรุ่งนี้ได้ฟังแล้ว
โตขึ้นโตขึ้น
ก็แบบพรุ่งนี้
โต
จะคนละ
ได้ฟังแล้ว
ขึ้นอีกแล้ว
feel จะคนละ feel แบบน่ารัก
สดใสแบบโตขึ้น
เออ
อุ้ย
เออ
ครับ
เรายังไง
ก็เป็น feel แหม
ถามเฉย
ก็เป็น mood summer vibe อะครับใช่ก็เป็น
ๆเออ
feel เด็กวัยรุ่นอะไรเงี้ยวัยรุ่นเมกัน
สนุกไหม
ปาร์ตี้กันที่ pool party
สนุกไหมแบบตอนถ่ายทำได้ไปจอย
อุ๊ยสนุกสนุกมากยิ่งทำงานกับพิกซี่คือแบบยิ่ง joy เพราะว่าเราเข้าขากันแล้วอะเราคุยกันรู้เรื่องแล้วตอนนี้แบบเป็น feel แบบว่า คือมองตาก็อะ ได้เลยนะอะไรเงี้ยครับอืม
เพราะเราเคยไปจอยใน stage เขามา
ใช
ใช่
เออก็เลยเขาก็เลยมาจอยใน
ก็
stage เรา
ใช่ครับ
คือคือบ้านคือบ้านลิทเอ็นเขาก็แบบว่า
เอ็นดูพวกเรา
เอ็นดูพวกผมอะไรอย่างเงี้ยครับแบบชอบแบบว่าเฮ้ยชวนไปทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยพวกผมก็ โอ๊ยแบบก็เลยชวนพิกซี่มาผมแบบ ขอบใจขอบคุณมากเลยครับที่เห็นพวกผม
ที่นี่
ที่เอาพวกผมไปทำงานด้วยครับก็ ผมจะ
จะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
เพื่อนกันตลอดไป
เออ ผมจะไม่ลืมบุญคุณนี้แหละครับ
อันนี้นี่คือเป็นเพราะเราจาก ในการละครหรือเปล่าเราอยาก acting ตลอดเวลา
ชอบครับชอบ acting ครับ ใช่ชอบทำดีอะไรเงี้ย กับพี่ๆ
อ๋อโอเค
ครับ
ไม่แต่ว่าการละครของพวกคุณนี่ก็คือแบบมันเป็นไวรัลอยู่พักใหญ่ๆเลยนะคะ
ครับผม
อยากให้ไม่เป็นไวรัลแล้วครับตอนนี้
ทำไมอ่ะมีอะไรรู้สึกที่แบบมัน มีอะไรรู้สึกอยากเพิ่มเติมจากเดิมไหมถ้าถามอะไรมีใครรู้สึกว่าแบบอุ้ยเราน่าจะเล่นใหญ่กว่านี้เยอะกว่านี้ไหมอะไรแบบพี่เนมคิดว่าเราควรใหญ่กว่านี้ไหม
ผมว่าแค่นี้โอเคแล้วครับผมถือว่าเป็นการลอง อะไรใหม่ๆซึ่งลองให้รู้ครับผมซึ่ง
ลองให้รู้
เมื่อกี้ป้าเหมือนมีอะไรจะพูดนะ
ตอนนี้ก็รู้แล้วรู้แล้ว
เดี๋ยวโดนทีละคนเลยเดี๋ยวไปทีละคนเลย
ตอนที่
พี่เนถ้าสมมติว่าไม่เป็นตัวที่เราเป็นอยากเป็นตัวละครตัวไหน ถ้าเราเลือกได้
ได้ไหม
หญิงย่าดิ
อีกยาเลยเหรอ
ไปหญิงย่า
ข้าม step เลยนะ
ก็น่าสนุก
หญิงย่าเต็ม steam แล้ว
หญิงย่าตอนแบบตอนเปิดประตูตอนแบบกระแทกประตูว่าหนูฉาก
อ๋อ
อยากเล่นฉาก
ผมว่า เออเออ
ไปเล่นทางมาจะเป็นอย่างนี้มา
ฉากบู๊ฉากบู๊ครับ
มาถึงนางเอกเราเป็นไงนะพี่ตัง
ค่ะก็จริงๆอยากเล่นให้ใหญ่กว่านี้ผมรู้สึกว่าการดาแบบ แพ้ไปหน่อย loser
แพ้ใครเหรอ
แพ้เนี่ยตัวแรงสองตัวเนี้ยปาราตีกับหญิงย่านะรู้สึกว่า
ปาราตีอะ
ไม่เราเป็นนางเอกไงเราต้อง
หรือว่าบางทีนางเอกก็จะสู้กลับได้บ้างจริงๆถ้ากลับไปเล่นใหม่แล้วแม่ก็จะเล่นให้มันแบบแข็งแกร่งขึ้นให้แบบโชว์กล้ามกว่านี้
แล้ว
เฮ้ยการระยะก่อน
อ๋อยังครับ
ถ้ามีโอกาสเลือกเราจะเป็นดาราหรือเรา
อยากเป็นการดาอีก
แต่จะมาในเวอร์ชันที่ใหญ่
แต่จะมาในเวอร์ชันที่แบบว่าสู้กลับ
เป็นหญิงย่ายังไงนะ รู้สึกว่าที่ไหนเราน้อยไปไหม
พอแล้วครับผมว่ามันพอดีละ กำลังพอดีกำลังกลมกล่อมอะไรเงี้ยถ้ามากไปกว่านี้ก็จะอาจเหมือนเป็นบ้าเลยครับ
ถ้าเรา
ถ้าน้อยกว่านี้ก็เล่นไม่ถึง
ถ้าเราเป็นหญิงย่าเราจะเป็นอะไร
คุณลุง
ปาราตี
ได้อยู่นะ
ทำไมเพราะเราอยาก
ปาราตี
เต้นฉากไหนที่สุด
ฉากตบไหม
อยากโดนตบ
อยากโดนตบ ชอบโดนตบไง
ชอบโดนตบอ่ะ
ฮะ ชอบ แอคชั่นบู๊ใช่ครับชอบผลักอะไรอย่างเงี้ยเราชอบเล่นอยู่แล้ว ครับพี่
ที่ละคะคิดว่าเรามีฉากไหนเราน้อยไปไหม
ผมว่ากำลังพอดีในส่วนของแบบพระเอกเลยเพราะว่าความเปรี้ยวซ่าให้เป็นของในส่วนของแบบคุณย่าคุณหญิงคุณอะไรเขาไปครับก็ โอเคแล้วครับสำหรับตัวผมเอง
แล้วถ้าเราเปลี่ยนได้เราอยาก เป็น
มี
พี่ไหม
เออมีคิดเหมือนกันว่าอยากเป็นแบบ
ไม่เติมอ่ะ
ในเสิร์ฟ แต่ว่าอีกวันหนึ่งก็เอ๊ะคือการดาดี
ไอ้ก็ขึ้นได้นะ
ใช่เป็นการดาก็ได้ หรือจะเป็น
พอดตีไหม
ตีแต่คุณหญิงย่าคือเขาทำตำนานไปแล้วไงผมว่า
เขาแบบป๊อปปี้ไปแล้วอ่ะ
เขาเหมาะกับบทนี้มากๆเลยคือแบบไม่มีใครเหมาะกับบทนี้เท่าเขา
คือตอนเนี้ยงดเรียกชื่อผมว่าหญิงยาเรียกผมว่ากิตตินเหมือนเดิมได้ไหมครับ คน
ใช่ค่ะได้มีเรา
ครับพี่ แม่ผมตั้งชื่อผมมาดีๆชื่อกิตตินอ่ะ
ก็คุณย่าเป็นไม่ใช่ชื่อไงเป็นแบบ
ยากกิจติน
คุณย่ากีดไง
ดีครับผมว่าทุกอย่างมันล้วนเป็นสิ่งที่ดี ถูกต้องแล้วนะครับคำถามต่อไปคืออะไรนะครับ
ตามไม่ตาม
เหลือป้าเหลือป้า
ไปไม่ตอบแย่เลย
เมื่อกี้ตอนที่พี่ถามป้าบอกว่า ถามว่าอะไรนะถามว่า
ปาล์มคิดว่าอะไรอะไรซีนไหนของเราที่มันน้อยไปไหม
อยากคิดว่าใหญ่พอไหม
ผมทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับวันนั้นแบบ
เชื่อ
เหนื่อยมากครับวันนั้นจริง
เหนื่อยมากครับ
เหนื่อยแบบเหนื่อยจริงๆแบบใช้
ไม่มากครับ
energy ทุกอย่างที่มีในวันนั้นคือแบบใส่เต็ม
สนุกสนุก
ถ้าเลือกได้เราอยากเป็นใคร
ไม่อยากเป็นใครเลยครับ
ไม่อยากเป็น
ไม่อยากไปด้วยครับวันนี้
เลือกได้จะเป็นใครเลือกมาหนึ่งตัว
ไม่ต้องเลือกสิไม่งั้นคุณจะเป็น
แล้วใครหรอ
คุณจะอยู่กันเป็น PERSES ได้ไงมันก็ทิ้งเหลือแค่สี่คนแล้วนะ คุณจะทิ้งพี่ๆคุณหรอ
เลือกมาดิวะ
เดี๋ยวเป็น ศิลปภพก็ได้
โอ้ยไปลอยไปลอย
โอ้ ย
ศิลปภพก็เซฟเซฟ
คุณหญิงย่าก็เหมาะกับ
เต็ม
เดี๋ยวพวกพี่เขียนด่วนให้
ปาล์มนะอีกบทหนึ่ง
ปาล์มคิดได้ขนาดนั้นแล้วปาล์มเป็นอะไรก็ได้
ปาล์ม การที่เราเรียนการแสดงอ่ะเราต้องออกนอกกรอบบ้างนะ
โอ้โหพี่วันนี้เลยกรอบไปแล้ว
อันนี้ออกมาเลย
เออมันก็เลยมาแล้วเออ
ออกนอกโลกไปแล้วนะ
นี่ทะลุเลยอ่ะ
ถามหน่อยแบบอาจารย์เพื่อนดูอะไรอย่างเงี้ยเขาให้คะแนนการแสดงของเรา
โอเคละ
โอ้โหเขาบอก
ให้คะแนนน้องปาล์มเท่าไหร่เพื่อนในคณะ
ไม่ต้องส่งทีสิทธิ์แล้วมั้งส่งอันนี้ไปเลย
เขาบอกว่า ไม่คิดว่าจะมีบทแบบนี้และไม่คิดว่าจะออกมาเป็นอย่างนี้ได้ ซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะชมจริงหรือเปล่า
อืม
แต่ก็น่าจะออกมาดีนะครับ
เรื่องวันนี้
ครับ
PERSES จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนๆ
ก็เป็นเรื่องของเพลงใหม่ครับผมเพลง One Shot feat Pixie นะครับ
ทำไมเราไม่คิดจะทำอย่างนี้อีกสักครั้งแล้วมันดีนะ
อะไรนะฮะ
ผมว่าเราอาจจะต้องเริ่มฟังเพลงปล่อยเพลงกันบ้างแล้ว
อาร์ตทิ้งช่วงไหม
ครับ
เดี๋ยวคนจะนึกว่าเราไม่ได้เป็นศิลปิน
perform ได้
ใช่
ร้องเพลงได้นะ
จริงเราแบบพอจะแรปได้อยู่บ้างนะครับผม
เดี๋ยวอีกงานนึงจะเป็นเรื่องเหมือนกัน Olympop เป็นตัวเป็นไงนะ
Olympop เหรอฮะ
เฮ้ยคนนี้เขาซ้อมกีฬาใหญ่เลย
เขาไปเล่นกีฬาตลอดเวลาเลย
เล่นวงเล่นแบด ตลอดเลย
นะคะยังไง
ครับผม กีฬาเหรอฮะก็อย่าเรียกว่าซ้อมเลยครับเรียกว่าไปแบบไปเจอเพื่อนๆ T-Pop แล้วก็แบบว่าไปสนุกไปจอยๆไปเคาะสนิมกันครับ
ฝากให้แฟนๆไปเชียร์เราหน่อย
ได้เลยครับผมก็ฝากเชียร์สีส้มด้วยนะครับผม
ถูกต้องนะครับ
สีน้ำเงินด้วยครับ
สีน้ำเงินนะครับ
สีน้ำเงินก็มีนะครับสีน้ำเงินครับ
ฝากเชียร์สีส้มนะครับผม
สีส้มคืออะไร
สีส้มมีแต่คนแบบหน้าตาดีมีแต่คนดีๆมีแต่ค่นดีต่อสังคมนะครับผม
ใช ครับผม
แล้วคุณจะบูลลี่ว่าสีผมมีแต่คนไม่ดีเหรอก็ถือว่าจริงแต่ว่า
มีแต่คนดีเหมือนกันครับแต่ว่าส้ม
เรายอมง่ายเลยเหรอ
เขา ก็มีมุมดีเหมือนกัน
อ๋
เรามี
ทุกคนในสีน้ำเงินน่า
อ
character เป็นของตัวเอง
รักนะครับ
ระวังนะครับสีน้ำเงินมีแต่คนแรงๆพูดอะไรก็ระวังนิดนึง
หัวหน้าเผ่าคือใครนะฮะ
พี่นนทนนท์ครับ แล้วหัวหน้าเผ่าคุณใคร พี่โอ
พี่โอบ
คือมันรู้กันเลยแหละ character นะครับแต่ว่าเราดีใจที่สีน้ำเงินเป็นแบบนี้ถ้าไปอยู่สีส้มมันคงจะแบบ น่าเบื่อ
ฝากด้วยนะครับ Olympop นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าบัตรขายหมดหรือยังขายหมดหรือยัง
ไป
หมด
หมดแล้ว
หมดแล้วก็สำหรับคนที่ซื้อบัตรทันนะครับก็ไปเชียร์ให้กำลังใจพวกเราได้นะครับผม
แล้ว ครับ
สุดท้ายฝากหน่อย One Shot แล้ว
ฝากสีน้ำเงินด้วยนะครับเราจะ
ไม่ใช่ One Shot One Shot
อ๋อฝากเพลงใหม่ยังไม่ออกเนาะฝากเพลงใหม่ของเรานะครับ One Shot วันที่ 12 นี้กำลังจะปล่อย MV แล้วตอนนี้ก็ยังเป็นรูปคอนเซปต์อะไรต่างๆแล้วก็เดี๋ยวจะมี teaser ออกมาให้ดูกันติดตาม MV ได้ทาง
พรุ่งนี้มีอะไรพรุ่งนี้มีอะไร
YouTube gnex_official ครับ
พรุ่งนี้มีอะไร
พรุ่งนี้มี
เฮ้ยพรุ่งนี้ไปพัทยา
อ๋อ
พัทยา Music Fest
อ่าพรุ่งนี้
อ๋อ
แล้วก็ One Shot ครั้งแรกพรุ่งนี้เราจะเล่น
เราจะโชว์
One Shot ครั้งแรกที่พัทยา Music Fest
ก็สำหรับใครที่ไปก็
เรียบร้อย
ไปดูกันได้นะผมส่วนใครที่แบบอาจจะติดงานหรืออะไรก็รอดูได้ในทางแบบช่องทางออนไลน์นะครับผม
อุ้ยแต่ถ้าใครไปได้ก็อยากให้ไปนะ One Shot ครั้งแรกเลยพวกเรา
เราเล่นดนตรีสดด้วยนะ แรกเลย
ได้แล้ว
One Shot ค่ะ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ